7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
คนไทยไปเอาของญี่ปุ่นไปโกยของญี่ปุ่นหมดเลยวันนี้ไม่ใช่นะพี่
ตอนนี้เป็นไงฮะ
วันนี้ญี่ปุ่นพี่แกมาซื้อคืน ตัวนี้คือมันเป็นตำนานอยู่แล้วอะ
อืมอืม
ไม่ หมายถึงตัวนี้เลยนะเพราะมันเป็นของซาวเอ็นเลย
ครับ
คุณค่าผมให้มากกว่านั้นไหมผมแทบจะไม่อยากขายด้วยซ้ำ
อืม
มันหายากจริงๆ ผมพูดตรงว่าพี่คนหนึ่งที่เขาอินเสื้อมาก
อ่า
เขายังบอกเลยว่าอ้ำยูตั้งถูกไปนะ
โอ้เนี่ย
ก็มันโอกาสเจอมันแบบมันน้อยมาก
เดี๋ยว ก่อนจะไปดูคอนเทนต์กันขอละครับฝากกด subscribe ให้หน่อยฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับถ้าชอบคอนเทนต์ในเรื่องของรอยสักแล้วก็เฮียขออย่างเดียวเลยเป็นกำลังใจให้หน่อยให้ช่องได้ไปต่อฝากกด subscribe อยากจะเปลี่ยนนี้เป็นสีทองแล้วนะขอสีทองเลยนะขอบคุณมากเลยครับกด subscribe นะและถ้าชอบกดไลค์อยากให้เพื่อนรู้กดแชร์ถ้าอยากจะอัปเดตว่าคลิปใหม่ออกเมื่อไหร่แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งโอเคไปดูคอนเทนต์กันต่อได้เลยจ้า ซาว <laughs> นี่ยังอยู่ที่ร้านช่างเมฆนะกับแอร์ด้วยนะครับแอร์นี่คือน้องที่บอกว่าตอนนี้ collab project กับเราอยู่
ใช่ครับในพื้น
ใช่
ใช่ไหมครับแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
นี้ครับใช่ครับ
ครับผมชื่ออ้ำนะครับสวัสดีครับชื่ออ้ำร้าน thunderstruckvtg นะครับร้านใน IG เป็นร้านเสื้อวินเทจครับ
คือ มั่นใจเลยว่าใครก็ตามที่เล่นเสื้อวินเทจเนี่ยต้องรู้จักอ้ำแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับ
และไอเสื้อตัวนี้ที่ช่างเมฆบอกเนี่ยราคาเสื้อตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้ผมขายอยู่1.5 ล้านครับ
เชี่ย
ตัวนี้นะแพงสุดในร้านแล้วนะ
1.5 ล้าน
ใช่ใช่จริง
คือความรู้สึกของเรานะกับเงิน1.5 ล้านถ้าต้องซื้ออะไรที่เป็น accessory เนี่ยผมซื้อนาฬิกา
ๆถูก
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่ามันก็ยังจับต้องได้แบบเอามาอย่างนั้นแล้วมันก็ดูเวลาได้อะแล้วมันก็เป็นเป็นจิวเวลรี่อย่างหนึ่ง
ต้อง อืม
อืม
อะแต่พอเป็นเสื้อในราคา1.5 ล้านเรามีความรู้สึกว่าไอ้เฮียแม่งโคตรแพงเลยอะความรู้สึกส่วนตัวเพราะ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
ตัวเองอาจจะไม่ได้อินกับเสื้อวินเทจด้วยไงแล้วยิ่งพอมาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะเสน่ห์ของมันนะคือจริงๆไงอย่างที่เราบอกแหละว่าปกติเวลาไปสัมภาษณ์รายการไหนคนก็จะเอาราคาเป็นตัวตั้งในการพูดคุยเพราะมันทำให้เรารู้สึกว้าวอะแต่ผมมั่นใจว่าตัวอ้ำเองอะโอเคมันเป็นธุรกิจเรื่องเงินก็สำคัญเนาะแต่ลึกๆแล้วอะมันต้องใจรักในเสื้อวินเทจจริงๆอะเสน่ห์ของมันคืออะไรฮะ
ครับ จริงๆเสน่ห์ของมันคือเขาเรียกว่าความหลังมากกว่านะเหมือนคนเราซื้ออดีตกลับมาไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่เรามีของที่มันทดแทนอดีตได้อย่างเช่นแบบว่าสมมุติตอนเด็กๆเราชอบวงเนี้ย
อืม อ่า โอเค ครับ
เราไม่มีโอกาสเราไม่มีปัญญาให้ได้ดูเพราะว่าเราเกิดไม่ทัน
อ่าอ่าอ่า
ผมเกิดปี 90 แต่วงมันเล่นปี 93เงี้ยก็ไม่ทันแล้วก็ไปฟังเพลงย้อนหลังอินไปแล้วก็กลับมา
อ่า โอเค อ่า
ฟังเพลง
อ่า
แต่อย่างที่บอกครับว่าจะปีไหนหลังจากนี้อีก 20 ปี 50 ปี
อ่า
คนก็ต้องเสพศิลปะ
ครับ
เสพเพลง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงแล้วของพวกนี้มันคือของที่มันยังไงก็อยู่ได้
โอเค
แล้วก็มันกำลังกลายเป็นไวรัลมากกว่านี้เพราะว่าวันนี้ญี่ปุ่นตื่นแล้ว
แต่อันนี้มันเสื้อวินเทจเขาก็เล่นมาสักพักใหญ่แล้วใช่ป่ะ
ต้องบอกงี้พี่ว่าเมื่อก่อนอ่ะคนไทยอ่ะสมัยผมเล่นนะ
อ่าฮะ
7-8 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยไปเอาของญี่ปุ่นไปโกยของญี่ปุ่นหมดเลยเวลาไปญี่ปุ่นก็จะขนลังกลับมา
ครับ อืม
แล้วก็มาไลฟ์สดขายผมมีของใหม่มานะครับพี่
อ่า
วันนี้ไม่ใช่นะพี่
อ่าตอนนี้เป็นไงฮะ
วันนี้ญี่ปุ่นพี่แกมาซื้อคืน
มาซื้อของเรา
มาซื้อของเราเนี่ยคืน
บ้านเราอ่ะคืนกลับไป
แล้วแทบวันนี้แทบไม่เหลืออะไรแล้วคือน้อยมากแล้วที่จะเหลือของอ่ะแล้วเขาซื้อกลับไปในราคาแบบ7
อ่า
เท่าแพง
ของที่เราซื้อเข้ามา
ใช่พี่
โอ้โห
วันนี้เป็นแบบนั้นแล้ว
อย่างนี้แปลว่าเสื้อวินเทจที่เราเห็นว่าคนเขานิยมกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยคือตอนนี้แม่งยิ่งทวีคูณเข้าไปอีก
ใช่พี่
ยิ่งลึกเข้าไปคนเริ่มสนใจมากขึ้น
ผม พูดอย่างนี้ผมคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นคนหนึ่งว่าเอ้ยมึงซื้อไปได้ไงมันพกเงินมาพี่พกเงินมาไทยที7
เออ
ล้าน
เฮีย
แล้วแม่งเดินงานวินเทจแม่งซื้อหมดเลย7 ล้านแล้วเงินหมดนะ
อืม
เงินหมดไม่เหลือแล้วแต่แม่งมีความสุขผมก็ถามว่าทำไมมึงซื้อวะ
อืม
ซื้อทำไมวะเยอะแยะมันบอกว่า
อืม
เงินเยนกูก็เก็บไม่ได้ <laughs> เงินเยนกูก็ตก
อื ม เออเออ
ใช่ไหม ไอ้คริปโตกูก็ร่วง
อ่า
เก็บอันนี้ดีกว่าได้ใส่ด้วย
อืม
แล้วก็คนน่ะกระแสคนในประเทศเขาว่ากำลังฮิตพวกดาราตลกอะไรพวกนี้มาใส่หมด เขาก็เลยแบบกลับไปเอาไปทำราคาต่อได้
อืม ซึ่งทุกวันนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายราคาแพงมาก
แพงมากแต่ผมแพงกว่า
เดี๋ยวกันนะในเสื้อตัวเดียวกันแต่เราขายแพงกว่า
อ่า คือเอาง่ายๆคือตัวที่ผมขายอ่ะมันมีให้เลือกไม่เยอะพี่สมมติว่าผมมีตัวเนี้ยอ่ะอย่างตัวเนี้ยผมบอกกันเลยว่าในไทยอ่ะมีไม่เกิน5
อ่า
ตัว
ตัวเนี้ย
ใช่
โทษนะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ขายกันอยู่ที่คือจริงๆก็ขอโทษด้วยนะว่าจะไม่พูดเรื่องราคาแต่มันก็ต้องอิงเรื่องราคาเนาะเออ
ผมเคยขาย คืออิงราคาเป็นยุคเดียวว่าตอนแรกเอางี้ผมขายไปตัวแรกในชีวิตผมอ่ะผมขายไป500,000ขายตัวแรกไป500,000
อ่าอ่า อ่า ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เลยแต่ไม่ใช่แต่คนละตัวนะแต่เป็นลายนี้ใช่
อ่าอ่าอ่าคือลายเดียวกันไซส์เดียวกันในราคา500,000 บาท
ใช่500,000 บาทพี่
ก็ผมตอนผมเรียนอยู่อัลบั้มนี้ เราก็ยังมีความรู้สึกอะไรยังมีความทรงจำกับมันอยู่นะแต่ว่าเสื้อเนี่ยแม่งขายกันราคา500,000 บาท
ใช่พี่
อย่างที่อย่างอเมริกาถูกกว่าไหมเนื่องจากว่าด้วยความที่
อเมริกาไม่มีของแล้วดีกว่าคืออเมริกาเหมือนเหมืองที่ถูกขุดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เออ
ขุดไปแล้ววันนี้ถามว่าเสื้อพวกนี้ที่ผมใส่อเมริกาไหมเนี่ยพี่แอร์ใส่นี่ก็เสื้ออเมริกานะ
แล้วไปที่อเมริกาเนี่ยเขาจ่ายกันราคานี้ป่ะ
เขาจ่ายกันราคานี้แล้ว
อ๋อ
ใช่ล่าสุดผมเพิ่งซื้อตัวลายเดียวกับพี่แอร์มาเนี่ย
อ่า
3,500 เหรียญประมาณ130,000
อืม
ใช่
โอเคผมรู้ว่าผมจะถามคุณว่าอะไรเอางี้แล้วกันเราตัดเรื่องเงินทิ้งก่อนเนาะ
ครับ โอเค
นะตัดทุกอย่างลืมเรื่องเงินไปเลยนะเสน่ห์ของมันนะนอกจากที่คุณเล่าให้ผมฟังอะ
อืม
ว่าเออให้คุณชอบวงนี้นะแต่ว่าคุณอาจจะเกิดไม่ทันกับมันอะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์ในการเก็บสะสมของมันอะผมอยากให้คุณได้พูดถึงคุณค่าของเสื้อสไตล์นี้ดีกว่า
ครับ โอเคผมอธิบายง่ายเลยตัวนี้เลยที่พี่ถือเนี่ยแม่งตอบถูกแล้วคืออย่างนี้นะผมขายตัวล่าสุดไปล้านหนึ่งแต่ว่าแม่งก็ไม่เทพตัวนี้พี่
อ่ะ เออ อ่ะ เพราะ
เพราะว่าตัวนี้มันถูกใส่โดย sound engineer ของเนวาน่าเลยในวันนั้นเลย
อ๋อโอเค
ตัวนี้จริงๆแล้วมันคือเสื้อ staff ของคอนเสิร์ตเนวาน่าใน UK
แล้วคุณไปรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะผมซื้อกับเอียนเลยเจ้าของเป็นคนเป็น sound engineer ของเนวาน่าของ Foo Fighters ของ Green Day และเขาเป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้
แล้วคุณไปเจอเขาแล้วเขาขายพอดีเงี้ยเหรอ
เขาขายใน eBay พี่แล้วรุ่นน้องผมมาไปซื้อมา
อ๋อ
แล้วผมก็ไปซื้อต่อเขามา
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
ใช่ก็จะมีรอยการใช้อยู่แล้วมันตัวนี้เป็นมีประวัติอยู่ในอเมริกาเลยเพราะว่ามันถูกประมูลไปสูงสุดในณวันนั้นเลยพี่แล้วมันก็หายจากตลาดไปประมาณ5
เออ เออ
ปี
โอเคโอเคเข้าใจแล้วคือ
ใช่
story ของมันคือ
มันจะมี story อย่างนี้อยู่อันนี้ลึกถูกไหมเรื่องมูลค่าไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน
เออ อ่ะอ่ะ
แต่ว่ามันจะมีแบบที่ว่าเสื้อที่หายากผมเขาอธิบายอย่างนี้ก่อนพี่ปกติเนี่ยก่อนผมเล่นวินเทจเนี่ยผมจะเล่นแบรนด์เนมมาก่อนเล่นหลุยส์วิตตองเล่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอผมมาเล่นวินเทจแล้วอะผมไม่แคร์เว้ยของแท้ของปลอมเพราะพอเป็นอยู่ในเสื้อวินเทจพี่เชื่อไหมเสื้อวินเทจที่เป็นยุค
ครับ
90น่ะอย่างตัวเนี้ยตัวนี้คือเสื้อปลอมนะพี่
อ่าฮะ ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าบางทีเสื้อปลอมอยู่ช่วงมันราคามันสูงด้วยซ้ำไปนะ
คือต้องเรียกว่าเสื้อปลอมวินเทจตอนนี้แพงกว่าเสื้อ
เออ เออ
official เพราะอะไรพี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเสื้อปลอมอะทำมาน้อยกว่า
อ่า
official
โอเค
แล้วก็เขา
ลายก็จะแปลก
ลายเนี่ยไม่มี limit ในการเหมือนพี่สักอ่ะ
ๆอ่า
พี่ทำของแท้ไอ้เหี้ยเจ้าของแบรนด์ต้องบอกเอ้ยมึงทำได้แค่นี้นะ
อ่า
แต่พอเราเป็นฟรีสไตล์อ่ะเราเป็นช่างแบบว่า bootleg อ่ะ
เออ
ไอ้กูทำลายเดือดมันเท่าไหร่ก็ได้กูไม่แคร์มึงและแม่งมีน้อยพอมันผ่านมาวันนี้ลายแม่งก็เดือดของแม่งก็มีน้อย
อ่า อ่าแต่ว่ามันต้องเป็นวินเทจถูกต้องไหม
นั่นแหละแพงเลย ต้องเป็นวินเทจถูกต้องพี่
อ่างั้นไอ้เมฆไอ้เสื้อปลอมที่เมฆเพิ่งซื้อใส่นี่เก็บไว้ อีกสักพักใหญ่นี่มึงได้ราคาดีเลยนะ
เฮ้ยผมว่ามานะ
เกือบตายอ่ะกว่าราคาจะขึ้นอ่ะ
น่าจะแบบว่า
ครึ่งหนึ่งของพี่เขาอ่ะ
ไม่
ตอนนั้นเป็นคุณตาแล้วพี่
ผมมีเสื้องานไทยปลอมมาพี่
อ่า
บอสหยิบไอ้นี่มาหน่อย Linkin Park Linkin Park แขนยาวไทยเก่าก็มี
โอเค เออเออ
คือเป็นงานคนไทยเลยแต่เขาไม่ได้ขายในไทยนะพี่เขาถูกสั่งโดยอเมริกา
อ่า ครับ
สั่งโดยออสเตรเลียมาผลิตแล้วก็ส่งมาเนี่ยนี่คืองานไทยไทยแท้เลย Made in Thailand เลย
โอเคอันเนี้ยมันก็ต้องวัดกันที่ปีต้องหมายความว่าวินเทจคือมันต้องเก่าแล้วมันต้องกี่ปีอัพ
วินเทจคือ20บวก
มันต้อง20บวกขึ้นไปอ่ะโอเค
20 บวกแม่งคือวินเทจใช่
โอเคโอเค
ใช่
แล้วก็ลายก็จะแบบว่าถ้าเกิดว่าของจริงอ่ะของ official อ่ะมันไม่มีลายนี้อยู่แล้วเขาไม่ทำอยู่แล้ว
ไม่มีทาง มันจะเป็นลายแบบใช่มันไม่ทำไม่ได้โดนลิขสิทธิ์โดน
เอ อ
style guide บีบหมดอย่างเงี้ยเขาก็ใส่ได้เต็มที่เลย
โทษนะ
ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้เหรอพี่ผมซื้อเข้าอ่ะ
เออ
4,000 บาท
แล้วเวลาขายออกอ่ะ
ผมขาย 12,000
อื
แต่ว่าผมไม่ได้ขายแบบทันทีนะ
อ่า
ผมซื้อ 4,000 ผมซื้อไว้สักพักแล้ว
อ่าโอเค
แล้วก็รอเวลา
ไอ้4,000ที่คุณไปสอยมาจากคนในบ้านเราป่ะในประเทศมันต้องอย่างเงี้ยเนาะ
ในประเทศใช่ ใช่
ถ้าไปซื้อกลับมาไงราคามันก็สูงอยู่แล้ว
ก็ยากพี่ที่จะกลับมาในราคานี้
ทุกวันนี้มันมีขุมทรัพย์ตรงนี้อยู่อีกเยอะไหม
เยอะพี่เหมือนพี่ขุดเหมืองเลยอะสมมุติว่าวันนี้เสื้อตัวนี้มันยังเทพอยู่มันยังแบบสูงสุดอยู่เพราะว่าคนยังพบเจอน้อยแต่วันหนึ่งวันไหนอยู่ดีไปเปิดบ้านพี่แอร์แล้วเจออย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
ผมซ่อนไว้50 ตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่แอร์แบบมีอยู่3ตัวอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
มันก็จะแบบมันก็จะราคาก็อาจจะลง
โอเค
อ่า
อันนี้ตอนนี้เรากลับมาที่เสื้อตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมฟังแล้วอธิบายเนี่ยผมชอบผมว่ามันได้ความรู้แหละ
อ่า ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย1.5 ล้าน
ครับ
ทำไมมันถึงเป็น1.5 ล้าน
ต้องบอกกันว่าเสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อซิงเกิล Heart Shape Box แล้ว Heart Shape Box เนี่ยมันจะทำในอเมริกามันปล่อยซิงเกิลในอเมริกาพี่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
อ่า อ่า มันต่างกับของแอร์แอร์มายืนคู่
ของพี่แอร์เนี่ยคือ Heart Shape Box ป้าย Giant เป็นป้ายอเมริกา
โอเค
ตะเข็บคู่ป้าย Giant สวยเลยแต่ของเขาอ่ะจะเป็นลายทั้งตัว
ครับ
ใช่ไหมฮะจะมีลายหัวใจขึ้นยันไหล่ยันคอเลยแต่ของผมมันจะมีแค่ตรงนี้
อ่า อันนี้ special กว่า
ตัวนี้เป็นงานแคนาดา
งานแคนาดาคือคอนเสิร์ตที่เล่นแคนาดาหรือว่างาน
ใช่ งานที่ทำขายในแคนาดาและทำมาจำนวนน้อยมาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่า
ที่ยากไปกว่านั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วป้ายเนี้ยผมบอกราคาตลาดก่อนถ้าเป็นป้ายแคนาดานะป้าย Backstage Pass เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
600,000 บาทแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ป้าย Backstage Pass ทีเนี้ยความต่างคืออะไรป้าย Harness ตัวเนี้ยมันเป็นป้ายอเมริกาพี่โทษนะครับ
ครับ
เสื้อมันสามารถทำให้สกรีนเกาะได้ดีกว่าถ้าพี่ไปเจอป้าย
โอเค
Backstage Pass แคนาดาเนี่ย
อ่า
พี่จะเจอว่าสีมันลอกหมดแล้วเพราะว่าผ้ามันห่วยมากพี่มันไม่สามารถเก็บสกรีนนี้ได้มันก็จะลอกไปหมดเลยแล้วก็ไซส์มันจะแบบมันจะสั้นเหลือแค่นี้
โอเค อ่า อ่า สรุปก็คือลายเนี้ยมันจะมีทั้งเสื้อที่เป็นของแคนาดาแล้วก็ harness ที่เป็นของอเมริกาด้วย
ใช่แต่โอกาสเจอ
โอเคไอตัวนี้จะดีกว่า
Hanes เนี่ย20 ต่อ
น้อย
1ผมพูดตรงๆว่าพี่คนหนึ่งที่เขาอินเสื้อมาก
อ่า
เขายังบอกเลยว่าอ้ำยูตั้งถูกไปนะ
โอ้โหเนี่ย
ก็มันโอกาสเจอมันแบบมันน้อยมากอะ
ย้อนกลับไปกี่ปีแล้วเสื้อตัวเนี้ย
ประมาณ30ปีได้แล้วนะ
ประมาณ30ปี
30ปีได้แล้วพี่
และตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเนวาน่าเลยป่ะ
จริงๆอะไฮไลท์จริงๆถ้าผมให้ขึ้นหิ้งสุดนะยังไงก็ต้องตัวนี้พี่
เออ เออ
ตัวนี้คือมันเป็นตำนานอยู่แล้วอะ
อืมอืม
ไม่ หมายถึงตัวนี้เลยนะเพราะมันเป็นของซาวเอ็นเลย
ครับ ตัวนี้คุณขายเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ผมพูดตรงนะอันนี้คุยได้ใช่ไหม
อ่า ได้
คือผมมาขายสภาพดีลูกค้าคนเก่าไปล้านหนึ่งแต่ตัวนี้สภาพมันไม่ดี
แต่ว่ามันมี
มันมี story
แต่ story มันดีมากนะ
ใช่มันดีมากมากๆแต่ผมเกรงใจเขาไง
เออ อ่า
ผมก็เลยขาย 850,000
นี่ขาย850,000 นี่คือไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่ ยังไม่ไปพี่ตัวนี้ยังอยู่
อ๋อแต่คุณจะขายในราคา 850,000
ยังไม่เปิดราคาเลย
อ๋อแต่ว่าพี่บอกก็คือจะขาย850,000ตัวนี้อืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เกรงใจเขาเดี๋ยวเขามาว่าผม <laughs> ก็
โอเคอ่ะแล้วก็คืออ่ะนอกเหนือจากลายเมื่อกี้เรื่องไซส์อันนี้ก็
เดือดดี ใช่ size matter นะสำหรับเสื้อวินเทจ
อ่ะ อ่ะ
คืออย่างสมมุติผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้เป็นเสื้อวง
อืม
Rage Against the Machine มันจะเป็นทัวร์ร่วมกับ Wu-Tang Clan
อืม
นะครับตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะไซส์มันอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ23/28แต่ถ้าพี่เจอไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้
ครับ
ราคาก็จะดีขึ้นมาอีกเพราะว่าคนต้องการใส่เสื้อ oversize ในวันนี้
เทรนด์มันเป็น oversize
เทรนด์มันเป็น oversize พี่ผมก็บอกเลยว่าถ้าให้เลือก L กับ XL ไงทุกคนก็ไป XL
หนึ่งเทรนด์
ใช่
oversize เกี่ยวไหมว่าปกติเวลาเขาผลิตเสื้อผมเคยผลิตเสื้อยืดไอ้ไซส์ใหญ่เราจะผลิตน้อยกว่า
ถูกต้องครับพี่
อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างถูกต้องไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
S ก็จะเยอะ M ก็จะเยอะ
เยอะ M ก็จะเยอะ
แต่ไอ้พวก oversize เนี่ยก็จะน้อยหน่อยยิ่งแพง
คุณเชื่อไหมว่าถ้ามันเป็น M เนี่ยนะ
เออ
ราคามันยังไม่ถึง 30,000 แต่พอมันเป็น L หรือ XL เนี่ยมันทะยานขึ้นไปแบบ3เท่า
เออ หู
นี่เป็นอย่างนี้เลยนะกฎของวินเทจตอนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้น size matter ครับ
อ๋อ เพราะแฟชั่น
แฟชั่นแล้วก็ความหายาก
อ่า อ่าและก็เซเลบคนไหนใส่
โอ้
ราคาก็จะดีดขึ้น
อันนั้นเนี่ยสุดยอดแล้วลิซ่าใส่หรือว่าอะไรพี่แอร์เดอะมูใส่ก็ขึ้นแล้ว
ใช่ไหม เอ้
จริง
ย
ตัวแรกเนี่ยต้องถามพี่แอร์ว่าซื้อมาเท่าไหร่ตัว
ตอน
นี้เลยอ่ะยุคนู้นเลยที่เราเพิ่งเจอกันอ่ะ
นั้นยุคนู้นเลยนะ ยุคนู้นผมเข้ามาแบบผมมาซื้อมา40,000
อ่า
ตอนนู้นแล้วผมก็ขายไปแล้ว
ใช่ขายไปเท่าไหร่พี่
อืม
ขายไป60,000ครับ
โอ้กำไรแล้วนะ
แต่ก็นิด
เออ
กำไรนะ
นิดเดียวไม่ยังไม่เท่าตอนนี้เราก็ไม่นึกว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะราคา
และนี่คือคุณซื้อกลับมากำลังจะซื้อกลับมา
ก็เดี๋ยวต้องคิดก่อนครับถ้าแสนกว่าต้องคิดก่อน
ลายนี้ เพราะว่าตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่ละ
โอ้ยพี่ตอนนี้เปิด150,000
ใช่ฮะ
160,000แล้ว
เชี่ยลุงยังไม่น่าขายเลยนะ
จริง
ฮะ
ผมเพิ่งขายไปเมื่อสอง
ช่วงนั้น อาจจะร้อนตังค์อาจจะร้อนตังค์นิด
เออ
ไม่แต่ตรงจังหวะนั้นกำไรนะ
นึง ใช่
กำไรก็ขายดีกว่า
กำไร20,000เลยก็ขายแล้ว
โอ้
ไอ้ที่แต่ตอนนี้คุณซื้อกลับมาคุณต้องเพิ่มอีกเป็นแสนเลยนะ
นะ ใช่
เท่าหนึ่งอ่ะอย่างน้อยเท่าหนึ่งอ่ะตอนนี้
เออ โอ้โห
กี่ปีนะพี่4 ปีเนาะ
อุ้ยนานแล้วครับนานแล้วนานแล้วครับ
4 ปี5 ปี
นอกเหนือจากเสื้อตัวนี้นอกเหนือจากตัวนี้ผมขออีกสักตัวได้ไหมในเรื่องของคุณค่าทางใจ
ครับ คุณค่าทางใจใช่ไหมครับ
เออ
เอาวงไหนบ้างมิว
จริงๆอะผม
เอาโอเอซิสมาไหม
โอเอซิสหยิบมาว่าบอสไม่มีฮะเออไม่ได้ติดมากำลังมาไม่ได้
กำลังมาเลย
อืม
ติดมาตอนแรกจะหยิบมาหาไม่เจอเอางี้ดีกว่าตัวนี้กำลังมาสุดๆเลย Radiohead ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเพลงซิงเกิลเพลงฮิตของเขาเลยครับคือ Creep
ครับ ครับ อืม
ใช่แล้วก็มันอ่ะต้องบอกว่า Radiohead ตอนแรกออกมาไม่ได้ดังนะ
อืม
ในปีแรกที่ออกมาเนี่ยคือกระแสไม่ได้ยังไม่ได้แบบดังขึ้นสุดๆมาดังตอนหลังเพราะฉะนั้นเสื้อของเขาตอนแรกที่ออกมาเป็น
อ่า มีเหตุผลไหมว่าอยู่ดีมาดังตอนหลังเพราะ
มันดังตอนหลังเพราะว่าเพลงเขาอะถูกเปิดเยอะขึ้นแค่นี้เองใช่แต่ว่ามันเป็นเพลงไฮไลท์ไง
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับคลิปอ่า
มันเป็นเพลง Creep อย่างตัวนี้ก็คือ Creep เลยผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมซื้อเข้าแพงมาก
อืม อืม
ซื้อมา140,000ก็เท่าเนวาน่าแล้วอะ
โอ้
จริง เนี่ยแต่ว่าถามว่าคุณค่าผมให้มากกว่านั้นไหมผมแทบจะไม่อยากขายด้วยซ้ำ
อืม
มันหายากจริง
แต่ถ้าเกิดซื้อก็เอา
มาคุยกันได้เยอะ
อ่า
คุณซื้อมาเท่าไหร่นะ
ผมซื้อมา145,000
นี่คุณกะจะปล่อยเท่าไหร่
ไม่มีไอเดียเลยอะ
โอ้โห
ต้องแบบ offer
โนไอเดียเลยอ่ะ
ถ้าไม่มากพอ
เลยอะ
อ๋อเหรอ
ก็อาจจะไม่ขาย
คือต้อง offer เลยว่าถ้าอยากได้ต้อง
ต้อง offer เลย ผมบอกก่อนว่าไอตัวเนี้ยที่ขายไปครั้งแรก500,000เนี่ย
เออ เออ
คือมัน offer นะเว้ยพี่
เออเออเออ
ผมก็บอกผมไม่ขายแม่งก็แทงมา300,000
อ่า
400,000 400,000เริ่มซิดแล้วกู เฮียเลยแบบเฮียขายดีวะแม่งเอ้ยเฮีย
<laughs> เออเออ
อ่ะเราก็นิ่งไปอีก
เออ
พวกนี้มันลีลาเขาเรียกว่าทรงพี่
เออเออ
มีทรงหน่อยเอ้ยเฮียโทรศัพท์คิดโทรหาเพื่อนหน่อยเว้ย
เออเออเออ
สักพักนึงแทงมา500,000ไปเลยจ้า
ไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มีเสื้อตัวไหนไหมที่ยังไงก็ไม่ขาย
ตัวนี้ไม่อยากขาย
เอา
ที่ตั้ง1,500,000เนี่ย
เออ
ผมไม่อยากขาย
อ๋อแต่ถ้ามา1,500,000ไป
มาเลยครับพับให้อย่างดีเลยครับ
<laughs> โอเค
ถ้าไม่มากพอก็ไม่ไปนะ
ใช่มันต้องแบบว่าเอ้ยมันต้องมีค่าเสียดายเราหน่อยอะแล้วเราก็คิดว่าเราคงหาไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนเริ่มเล่นเสื้อวินเทจมาตอนนี้มันมีกราฟมันมีลงไหม
ครับ มีเยอะมากเอาอย่างตัวเนี้ยนะ
อ่า
ขึ้นลงเป็นกราฟอย่างนี้เลยอะ
เหตุผลที่ขึ้นและเหตุผลลงคือ
เหตุผลที่ขึ้นคือคนเขาเซ็ตราคากันเท่านี้
อืม
วันนี้สมมุติพี่เพิ่งเข้ามาในตลาด
ครับ
ราคาเท่านี้
อืม
พี่ก็ต้องซื้อราคานี้
อ่ะ
แต่วันที่มันลงเนี่ยคือไอคนนี้แม่งเบื่อแล้วกูปล่อยทั้งแม่ง
อ๋อโอเคมันก็เหมือนกับแบบว่ามันก็ไม่ฮิตแล้วล่ะไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยราคาถูกลง
เออ แต่พอมันลงอ่ะผมจะซื้อเสมอใช่
สายช้อน
เรา
พอค้ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
นี่สายช้อนเนี่ยสาย
ใช่
มันก็ต้องช้อนมา
ช้อน
ผมจะซื้อเสมอถ้าลายเนี้ยมันคือลายเนี้ยผม
เพราะยังไงแม่งก็ขึ้นอนาคตยังไงมันก็กลับมาขึ้นใหม่
คือลายเนี้ยมันเป็นลายของตายอะพี่ยังไงแม่งก็มา
อืม อืม
ใช่ครับแล้วแบบทุกคนที่เล่นเสื้อวินเทจนะมีงบพอสมควรทุกคนต้องผ่านตัวนี้พี่เหมือนสมเด็จอะ เหมือนพระเครื่องอะมีเบญจภาคีใช่ไหมไอตัวนี้คืออยู่ในหนึ่งเบญจภาคีถ้าพี่เล่นถึงจริงพี่ต้องผ่านตัวนี้
เออเออ อ่า อืม โอเค
อะไรอย่างนี้
โอเค
มันจะเป็นแบบความรู้ประมาณนี้
อ่ะแล้วคุณคิดว่าเทรนด์นี้อยู่นานไหม
อยู่อีกนานไหมอะพี่ผมว่าอยู่อีกนานเพราะว่าตอนนี้คนมันเริ่มเก็บเป็น asset แล้วคนมันไม่ได้มองว่าแบบใส่เท่แล้วอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
มันเก็บเป็น asset มันเก็บเป็นการเก็งกำไร
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมันใส่ได้พี่
อืม
ซื้อหุ้นผมก็ไปถือหุ้นโชว์เขาก็ไม่ได้ใช่ไหมซื้อบ้านใหญ่ๆผมก็ถือบ้านในแบกก็ไม่ได้แต่ว่าวันนี้ผมซื้อพวกนี้มันก็ใส่เท่ได้
เข้าใจ อืมมันการดูแลรักษาคุณดูแลขนาดไหนวะ
ใช่ การดูแลรักษาโอ้โหผมเรียนตรงๆเลยนะผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเน่าๆมาก
เออ คือไม่ซัก
คือซักแต่แบบว่าโยนเข้าเครื่องมาเลยอะจริง
มันจะขาดไหมวะ
คล้ายๆผม
ใช่ไหม
ถ้าคุณโยนแล้ว
คล้ายๆผมใช่
เออโยนแม่งเข้ามาเลย
แล้วแต่คุณก็ต้องมั่นใจนะว่ามันไม่ขาดอ่ะ
พี่มันมีคนแบบประเภทว่าแบบโอ้โหต้องกรีดต้องแบบว่าซักมือแล้วก็ค่อยๆจับกลับด้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมันไม่ชอบผมชอบใส่เสื้อเน่าๆพี่ยิ่งเฟดยิ่งดี
เออเออ เออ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  อ่า
เออผมก็เลยโยนแม่ง
แล้วถ้าสมมติว่าแบบโยนเข้าไปปุ๊บแล้วตรงนี้แม่งสกรีนแม่งลอกงี้อย่างไงก็เครียดนะเพราะว่าไอ้
ซักเลย ก็เครียดดิ อันนั้นน่ะเครียดเพราะฉะนั้นตัวแพงๆอย่างเงี้ยไม่
<laughs> เออ อ่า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 
ตัวแพงๆอย่างงี้ก็เอาก็ทำแบบค่อยๆจูมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างที่เขาทำมานะ
ใช่ตัวนี้ไม่ได้ใส่บ่อยนะใส่ประมาณ3
เออ
เดือนครั้งใช่แต่ตัวที่เราอยากให้มันเน่าๆอย่างเงี้ยอย่างผมบอกเลยตัวที่มันเน่าๆอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับ
เนี่ยเฟดๆอย่างเงี้ย
อ่า
ผมชอบ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจได้เออ
เออแบบมันจะเป็น feel แบบว่าเฮ้ยดู100 เมตรนั่นของแท้นะเว้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วรอยแตกอะไรนะนี่ก็ใส่แบบว่าสมบุกสมบันเลย
เออ อืม สุดท้ายนี้อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงของแท้ของปลอมมันดูกันง่ายไหมอ่ะไม่ต้องพ่อค้าดูนะคนทั่วๆไปอ่ะมันดูยังไงวะ
ยากว่ะพี่แม่งดูกันแบบตะเข็บอ่ะเอางี้นะพี่ไอมีป้ายก็โชคดีไป
เออ เออ
แล้วพี่ดูอย่างตัวนี้ป้ายไม่มีพี่ทำไง
เออแล้วคุณทำไง
ผมก็ต้องดูซับคอว่ามันเป็นตรงยุคหรือเปล่า
อ่าก็คือยุคนี้มันต้องประมาณนี้นะ
material ซับคอนี้นะตะเข็บเดี่ยวไหมเดี่ยวแท้ไหม
เออ อ่า
เดี่ยวแท้ก็จะเดินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สกรีนจับพี่รู้เลยผมสอนสกรีนให้สกรีนถ้าเหนียวไม่ใช่ละ
อ่ะ อันนี้ไม่เหนียวเหรอ
ไม่เหนียวอันนี้คือสากเห็นว่าพี่ลองจับ
อ๋ออ๋ออ๋อเหนียวมือเหนียวมืออ่าโอเคเข้าใจโอเคโอเค
ถ้าเหนียวมือ อย่างเงี้ยสากๆเงี้ย
อืมอืม
90อย่างเงี้ยลองจับดู
อืมอืม
ใช่ไหมพี่
อันนี้ก็คือสัก
ใช่อย่างเงี้ยสักอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมันมีของปลอมอยู่ไอ้เมฆเสื้อเมฆอยู่ไหนวะ สกรีนเหนียวนะไอ้เหี้ยเหนียวติดมือนะแต่นี่ไม่ติดมือมาเลยนะ
นี่อยู่ห่างๆก็เหนียวแล้วนะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับพี่
วันนี้
ได้
ปอ
ถือว่าคือผมเป็นคนที่ไม่รู้เลยไงก็มี
ครับ
ครับ
ความรู้สึกเราว้าวแต่เราก็อยากจะแบบได้อีกแง่มุมหนึ่งเนาะนอกจากมีอะไรที่แบบผมควรจะรู้ไหมหรือว่าคนอื่นเนี่ยคนที่ดูทางบ้านควรจะรู้ไหมต่อให้เป็นสายหลักต่อให้เป็นสายเสื้อวินเทจก็ตามอะไรที่
ใช่ คือจริงๆ ผมเรียนตรงๆว่า วันนี้มันคือ asset อย่างนึงผมเรียนตรงๆว่าผมมีลูกค้า
อืม
ที่แม่งอยากได้เสื้อผมอะแต่วันนี้กระแสเงินสดไม่พอไม่อยากไปยุ่งกับกระแสเงินสดหยิบของสะสมอื่นมา
อ่า
trade ก็มีผมเคยเจอคนเอานาฬิกาโรเล็ก
อ่า
Submariner มา trade กับเสื้อตัวนี้เลยลายนี้เลยแต่เป็นตัวเก่านู้นแล้วที่แบบสภาพไม่ค่อยดี
อืม โอ้
มีคนเอามาขอ trade ก็มีใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมไม่ได้มองมันเป็นเสื้อ
อืม
ผมมองเป็นของสะสมแล้วมันเป็น asset
ครับ อืม
และมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้ง่ายมาก
อืมดอกเบี้ยเท่าไหร่ฮะดอกเบี้ย
มีดอกเบี้ยนะครับเฮ้ยผมมีบริการตึงนะ
<laughs> เออ เออนี่ไงผมเลยจะถามไงเออ
อะไรพวกนี้มีดอกเบี้ยเนี่ยบางทีก็ 5%
อ่า
ใช่ 5% 10% แต่ว่ามันดีไงเพราะว่าเราสามารถเอาของออกได้ใช่ไหมเราก็ตีต่ำเอาของออกได้แต่ว่าบางคนอย่างเงี้ยรับไปแต่เอาออกไม่ได้ก็เหนื่อยหน่อย
เออเออ อืมอืม อ่ะโอเคก็ลองคุยดูตาม
ใช่
IG นี้เลย
ใช่ใช่ใช่เดือนกันยานะครับระหว่าง The Tattoo Lounge กับ Thunderstruck นะครับผมก็จะมีเสื้อวงมานะครับให้มาดูเลือกกันนะครับราคาก็ราคาพิเศษเลยสำหรับร้านนี้โดยเฉพาะนะครับผมแล้วเรามีโปรโมชั่นเช่นสักได้ส่วนลด
อืม อืม อืม
อ่า
แล้วก็ตอนนี้สักเนี่ยมีลายเสื้อวงด้วย
ตอนนี้จริงๆเดือนนี้เดือนกันยานะก็เรามีออกงานแฟลตวงดนตรีนะครับ
ใช่
แล้วก็แบบเยอะมากนะครับที่เดี๋ยวเราจะลงทยอยลงในโซเชียลเราให้นะครับแล้วก็ใครถ้าสักงานแฟลตก็มาซื้อเสื้อก็ลดราคาไปด้วย นะครับใช่
ใช่ได้2ต่อเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยจากราคาเสื้อเนี่ยนะคุณซื้อเสื้อแล้วแถมงานใส่ก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวผมแบ่งให้
แล้วค่อยไปแบ่งเงินให้เขาอย่างนั้นดีกว่า
เฮ้ยจริงๆก็ดีนะ
โอเคครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนโปรโมชั่น
เปลี่ยนโปรโมชั่น
เปลี่ยนโปรโมชั่นครับมีมูลค่าขั้นต่ำไหมครับต้องตัวไหนเท่าไหร่
ใช่มี
สักพักซื้อตัว300ไปโอ้โห
มันไม่ได้แพงทุกตัวนะทุกคนมาดูได้มันผมมีแบบหลักพันก็มี
เออ อ่า
ไม่ใช่หลักแสนหมดวันนี้โชว์ของ
อ่า
เฉยๆ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ปอ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับพี่แอร์ครับพบกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ